สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลตัสสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะ วันนี้ที่โลตัสก็มีงานมหกรรมบุฟเฟ่ทุเรียนนะฮะ ช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียนนะฮะ ก็จัดบุฟเฟ่นะฮะ ก็ท่านละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต่อหนึ่งท่านนะฮะ เปิดให้บริการทุกวันนะฮะ ตั้งแต่เที่ยงตรงถึงสองทุ่มนะฮะ งานมีตั้งแต่ สามสิบ เมษายนถึง สอง พฤษภานะครับ เด็กที่ส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรทานฟรีนะฮะ ก็บุฟเฟ่ทุเรียนจะจัดอยู่ตรงโซนศูนย์อาหารของโลตัสนะฮะ หรือว่าโซนฟู้ดคอร์ทนะฮะ ย้ำนะครับ สามสิบ เมษายนถึง สอง พฤษภานะฮะ ใครว่างก็มาทานได้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียนนะฮะ ครับด้านในก็มีนะฮะ แต่ด้านในเอาไว้สำหรับซื้อกลับบ้านนะฮะ แต่ถ้าอยากไปนั่งทานนะฮะ แบบสดๆเลยก็ไปนั่งทานได้ที่ศูนย์อาหารนะฮะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะครับ ก็ภายในงานก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนผลไม้นะฮะ ถ้าใครจะมาซื้อกลับบ้านนะฮะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนผลไม้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ